สวัสดีจ้า สิพามาเฮ็ดหมกปลาซิวค่ะ ปลาซิวตัวงามๆเลยจ้ะ มีแต่ตัวไข่ๆค่ะ ก่อนอื่นเราก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ที่เราตำหยาบไปนะคะ พริกตำหยาบเนาะค่ะ ใส่ตะไคร้ค่ะ ใส่เกลือลงไปจ้ะ หมกปลาซิวค่ะ ใส่ผงนัวนำค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี ใบแมงลักค่ะ พริกอ่อนค่ะ ใส่ลงไปค่ะ คนเลยค่ะให้เข้ากัน หมกปลาซิวเลยจ้ะมื้อนี้บ่มีอิหยังมากมายหรอกค่ะมื้อนี้ ใส่แค่เกลือกับชูรส ต้นหอมผักชีลาว ผักตู่พริกอ่อนค่ะ คลุกให้เข้ากันจ้ะ พาหมกปลา หมกแบบบ้านๆเลยค่ะ เติมเกลือจักหน่อยกันค่ะ กินบ่ทันได้ออกเค็มจักหน่อย จั่งแซ่บนะพี่น้อง เติมเกลือเพิ่มลงไปจ้ะ หาใบตองเลยจ้ะมาห่อ ใบตองเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลนไฟแล้วค่ะ ต้องลนไฟก่อนนะจ้ะ ตองมันจั่งบ่แตกค่ะ ตักวางลงไปเลยค่ะ หมกปลาซิวเลยจ้ะมื้อนี้ค่ะ ปลาซิวถูกด่างจ้ะ กลางด่าง มันได้ตัวใหญ่พี่น้อง บีออกจักหน่อยค่ะ หมกมันสิหอมใบตองพี่น้องหอมห่อเลยจ้ะใส่กะปิเลยค่ะที่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าบ่ได้มีอิหยังมากมายค่ะหมกปลาซิวเฮ็ดส่ำนี้ล่ะค่ะ สิพาไปปิ้งแล้วค่ะ ติดเตาก่อนนะคะพี่น้อง เราเตรียมไว้แล้วค่ะ เราจะไปก่อไฟจักหน่อยค่ะ ถ้าบักเบิ่งตอนสุกแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แต่ตอนนี้เราไปติดเตาก่อนเนาะค่ะ จ้ะ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนสุกก็ได้นะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอามาแกะให้เบิ่งค่ะ จะออกมาเป็นตาแซ่บบ่ ไปก่อไฟก่อนค่ะ สวัสดีจ้า